สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบวี่ก็มีส่งมอบรถยนต์หนึ่งคันนะคะ เป็น Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ นะคะ วันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร แล้วเอ่อทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้คะ ชอบหรือว่ารูปทรง
ชอบ ชอบดูมานานแล้วชอบ
ดูมานานแล้วติดตามมาประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
แต่ ชอบรถรุ่นนี้แต่แค่แค่ดูวันสองวัน
วันสองวันก็โทรหาหนูเลย
โทรหาเลย
ใช่ ลูกค้าก็โทรมานะคะ แล้วก็ทำเรื่องจองเลย ตัดสินใจง่ายมาก แล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีมาก
ดีมาก มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ใครอยากจะมา
ให้ให้ช่วยมาซื้อรถ
ใช่ช่วยมาซื้อรถ
ค่ะ
บริการดี
ค่ะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะตรงนี้
อ่านง่าย
อันนี้ซื้อคนเดียวได้ได้เลยไม่ต้องค้ำค่ะ
ได้เลยไม่ต้องค้ำ
อันนี้ลูกค้าเอ่อเป็น
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่เนาะโอเคก็ดาวสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ถ้ามีคนสนใจจะแนะนำมาไหมพี่
แนะนำ
แนะนำเนาะ
ได้ค่าแนะนำป่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ แล้วก็ทำมาค้าขึ้นนะคะทำกิจการใดๆ
เดี๋ยวมากเจนกัน
ค่ะอ่า ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะ